ต้นมันเล็ก แต่เป็นตุ้มท่าเหมือนกันนะ จริงๆเอาไปปลูกก็ปลูกได้เลยไม่ได้เสียหายอะไรสวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้พามา ทำฝรั่งตะเข่งอะเนาะพอดี เดี๋ยวผมให้ดูตรงนู้น ต้นพันธุ์ฝรั่งสวยๆเนี่ย ขายหมดแหละ เหลือแต่ ไม่ค่อยสวยแบบนี้เนาะผมก็เลยจับมาใส่ตะเข่งแล้วก็เลี้ยงไว้ก่อนเพิ่มมูลค่าเนาะ ก็ฝรั่งพันธุ์ที่เอามาทำใส่ตะเข่งก็พันธุ์หงส์เป่าสือเนาะฝรั่งไส้แดงของไต้หวัน ลักษณะผลมันคล้ายๆกิมจูนะแล้วก็แต่ผลใหญ่กว่านะแล้วก็เขาเรียกอะไร texture มันอะเนื้อสัมผัสอะไรพวกนี้จะคล้ายๆกิมจู กรอบฟูแล้วก็เมล็ดน้อย มันก็จะเหลือต้นที่ไม่ค่อยสวยพวกนี้เนี่ยนะ ผมก็จับใส่ตะเข่งเดี๋ยววันนี้พามาดู วิธีปลูกฝรั่งใส่ตะเข่งกันดีกว่าเพื่อเพิ่มมูลค่าเนาะอันไหนต้นไม่สวยก็อย่าไปส่งให้ลูกค้าเลยลูกค้าส่งจัดให้ลูกค้าแบบสวยๆไปแล้วแล้วก็อันไหนไม่สวยเราไว้ปลูกเอง ถ้ายังไม่มีที่ปลูกผมก็จะใส่ตะเข่งพวกนี้ไว้ครับ แต่มันก็จองหมดแล้ว ถ้าเหลือรอส่งโล่งมาครับ หมดไปแล้วชุดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีปลูกฝรั่งหงส์เป่าสือในตะเข่งกันว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงเนาะตามสไตล์ ไร่คำกวีเนาะก็ ส่วนอื่นจะทำวิธีไหนก็อันนั้นก็แล้วแต่ครับแต่ที่สวนผมก็ใช้วิธีนี้เอาง่ายๆวัสดุปลูกก็ ในสวนเราเองหาได้ใกล้ๆเนี่ยครับโอเคเดี๋ยวพามาดูกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครโอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ด้านล่างของตะเข่งเนาะเราก็จะรองด้วย มะพร้าวสับ เนี่ยนะครับ เพื่อให้ดินมันโป่งเนาะแล้วก็เก็บความชื้นข้างล่างด้วยก็ใส่มะพร้าวสับไปสัก1 ใน 3ของขนาดตะกร้าเนาะทีนี้เราก็มาเตรียม เอาชี ตัดถุงต้นพันธุ์ฝรั่งเรา อันนี้หงส์เป่าสือเนาะ ก็ตัดก็พยายามดูไม่ให้รากเขาเสียหายนะ ใช้คัตเตอร์ตัดเลยก็ได้ครับ ก็ฉีกกันหน่อย แล้วก็ตั้งตรงกลาง เสร็จแล้วก็เอาดินใส่ ส่วนผมจะใช้ดินขุยไผ่เนาะ ก็โกยๆมาจากต้นไผ่แถวนี้ วิธีใส่ก็อย่ากดตรงตุ้มนะครับ ให้กดข้างๆ กดบริเวณด้านข้างนี้ ตรงนี้ก็โกยๆไม่ให้มันทับ ลงรอยถุงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแผลมันทำให้เป็นเชื้อราทำให้โคนเน่าได้ เติมดินนิดนึง มีดินถุงเหลืออยู่เนาะ กดให้แน่นแต่ให้กดด้านข้างนะครับอย่าไปกดตรงถุงเนาะตรงที่เราตัดเป็นตุ้มมา เป็นถุงนั่นนะ กดเฉพาะด้านข้างนะให้แน่น เสร็จแล้วก็ทำไม้ค้ำไม้ค้ำผมจะใช้ ไม้ไผ่ที่สวนนี่นะครับ อะไรที่หาได้ง่ายๆใกล้มือในสวนแล้วนี่แหละ ก็สอดเข้าไปที่หู ตะกร้าแบบนี้ ก็มัด มัดกับหูไปเลยนะครับ ก็มัดล็อกทั้งสองข้างนะ ตรงนี้ผมจะล็อกทะแยงมุมกันไว้ มันจะได้ไม่เลื่อนเยอะ อย่างนี้นะ จับมุม ทีนี้ก็มัด ถ้าสำหรับฝรั่งใคร ไม่มีไม้ดามอย่างนี้นะผมแนะนำให้ปักไม้ดามไปด้วย เราค่อยมัดไม้กับ ตัวค้ำเราอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะ แต่อันนี้พอดีมันเป็นกิ่งทาบเนาะ มันเป็นตุ้มที่มีไม้ดามมาอยู่แล้ว ก็มัดไปเลยกันต้นโค้งเนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว ผมเนาะเราเมื่อกี้เราทำลงตะเข่งไปแล้วทีนี้เราก็รดน้ำตั้งทิ้งไว้ เลี้ยงให้ต้นเขาได้ทรงหน่อยมันก็เพิ่มมูลค่าได้เนาะอันนี้เป็นต้นที่จำหน่ายอยู่เนาะอย่างอันนี้ผมขายพร้อมส่งเลย250ต้นเดียวสั่งมาก็ขายแต่อันนี้เขาจองหมดแล้ว หงเป้าสือนะครับ ส่วนต้นไม่สวยเนี่ยเราปลูกเองเราไว้ปลูกเอง อันนี้ก็ดู ต้นมันเล็ก แต่เป็นตุ้มท่ามเหมือนกันนะ จริงๆเอาไปปลูกก็ปลูกได้เลยไม่ได้เสียหายอะไรแต่บางทีเราทำให้ลูกค้าเนาะเราก็เลยคัดแต่กิ่งสวยๆอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ทำใส่ตะเข่งไปแล้วก็ เรียกไงเลี้ยงให้เขาให้ได้ฟอร์มก่อน ถ้า ขายไม่ได้จริงๆถ้าเกิดทำใส่ตะเข่งนี้ขายไม่ได้ผมกะตั้งไว้400-500อะไรเงี้ยเนาะให้มันได้ต้นได้สมบูรณ์ก่อน ขายไม่ได้จริงๆเปลี่ยนตะเข่งใส่ตะเข่งใหญ่เลยให้ติดลูกขายตะเข่งเลยยังไงก็ขายออก เนี่ยเนาะนี่ก็พามาดูวิธีเพิ่มมูลค่าให้ต้นไม้เราเนาะทุกส่วนของต้นไม้มีประโยชน์หมดอะผมก็เลยเนี่ยเอามาทำให้ดู ก็ที่สวนก็ ตอนเองทาบเองขายไปด้วยขายผลด้วยขายกิ่งพันธุ์ด้วยแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ส่งเนาะเพราะว่าเขามารับหน้าสวนแล้วก็ค่าส่งบางทีมันแพงเกินนะครับ ซื้อ ไปถึงลูกค้าเจอค่าส่งแพงๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยาก ให้เสียแพงๆอะเนาะแต่ก็ใครไม่ได้ซื้อกับผมก็โทรมาถามได้ครับไอ้เรื่องวิธีปลูกวิธีดูแลรักษาเนี่ยมันไม่ได้แบบ ไม่ได้เหนือบ้ากว่าแรงอะไรเลยผมยินดีตอบคำถามทุกคนอยู่แล้ว โอเคครับวันนี้ก็พามาดูวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับ ฝรั่ง ต้นพันธุ์ฝรั่งอะเนาะที่มันไม่ค่อยสวยเงี้ยเราก็จับลงตะเข่งซะเดี๋ยว สักพักเดียวเขาก็ จะได้ทรงนะครับแล้วยิ่งเนี่ยผมใช้ดินขุยไผ่นะให้ดูนะ ฮะ จะเป็นดินขุยไผ่ที่เอา เชื้อเห็ดเก่า มาโรยไว้นานแล้ว แล้วก็ส่วน ลืมพูดเลยส่วนไอ้ดินที่จะมาใช้ปลูกในตะเข่งอะเนาะก็ให้มันระบายน้ำได้ดีหน่อยนะผมก็ผสมใบไผ่มาด้วยอย่างเงี้ยทำให้เขาเรียกว่าไงมันระบายน้ำได้ดีอะเนาะ ก็จะไม่เกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าหลังปลูก โอเคครับวันนี้ก็พามาแนะนำวิธีเพิ่มมูลค่าเนาะในสวนเราเดี๋ยวผมกลับกล้องกัน โอเคครับวันนี้ก็มาแนะนำวิธี หารายได้เนาะในสวนก็มีอะไรก็ทำไปพ่นผมว่ากิ่งพันธุ์พวกนี้มันขายได้อยู่แล้วยิ่งเราทำผลอย่างเงี้ยลูกค้าเห็นผลผลิตเรานะเขาก็สนใจอยากไปปลูกเองอะไรเงี้ยมันก็ทำทิ้งๆไว้ นี่ถ้าเกิดว่าจะพัดจะบูอาจจะต้องกลับมาอยู่บ้านจริงเนี่ยก็ทำตรงนี้เป็นรายได้หลักได้เลย ก็เตรียมไว้ครับนี่เราก็ทำไว้ในแปลงไผ่เรานี่แหละ เอาตรงนี้ไม่ต้อง เลิศหรูอะไรครับอันนี้ก็ใช้เศษเหล็กมาต่อเป็นร้านแล้วก็เอากระเบื้องเก่า มาวาง แล้วก็ทำเป็นที่เพาะชำ มีอะไรก็ทำแหลกครับไผ่ผมก็จะเริ่มทำแล้วเนี่ยพ่อก็กำลัง ต่อไปต่อเพิ่มไปเรื่อยๆส่วนเราอินดี้ครับไม่ต้องเป็นระเบียบเราอยากทำตรงไหนก็ทำพออยากทำตรงไหนก็ปล่อยครับ โอเคครับวันนี้ก็พามาแนะนำเนาะวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับกิ่งพันธุ์ฝรั่งเนาะถึงมันไม่สวยเนี่ยเรามาเลี้ยงในตะเข่งในกระถางเนี่ยให้มันสวยกว่าเดิมก็สามารถจำหน่ายได้โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ให้ดู เนี่ยนะเม็ดน้อยนงน้อยหนาผมเพาะหมดอะ เพาะที่ติดไว้ใครมาเที่ยวสวนเนี้ยบางทีเขาก็อยากซื้อเนาะโอเคไปแล้วเดี๋ยวพ่อไปรดน้ำแล้วเดี๋ยวไปช่วยพ่อรดน้ำก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ